องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ถวายราชสักการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีวางพวงมาลาของคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำผู้แทนกระทรวงต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีร่วมพิธีถวายพวงมาลาราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศยังความเจริญแก่สยามประเทศทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรม ซึ่งจังหวัดลพบุรีเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีความทันสมัยสวยงามเป็นเมืองรับรองคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกศาสนาต่างๆโดยเท่าเทียม